สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เสือตกถังพลังเงินดี งวดวันพุธที่หนึ่งเมษายน ให้เด่น แปด กับ หนึ่ง ชุดสามตัว หนึ่งหกเจ็ด หกสามแปด แปดหนึ่งสี่ สี่หกเก้า สามหนึ่งแปด ห้าหนึ่งหก แปดหนึ่งสอง สองแปดหก ชุดสองตัว หนึ่งสอง หนึ่งสี่ สามแปด หนึ่งแปด หกเจ็ด หกสาม หนึ่งหก แปดหก แปดหนึ่ง แปดสาม หกเก้า สองแปด ในงวดวันที่สิบหกมีนา เลขเด่น สี่ เข้าหลักร้อยหลักสิบบน ชุดสองตัว หกสี่ เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน สี่หก คู่เด่นบนลุงอีทงวดวันที่หนึ่งเมษายน ให้ชุดสองตัวบน สิบสองชุด หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ สองสอง สองห้า สองแปด สองศูนย์ แปดสอง แปดห้า แปดแปด แปดศูนย์ ในงวดวันที่สิบหกมีนาที่ผ่านมา ชุดสองตัวบน สี่หก ของลุงอีทเข้าสองตัวบน คู่เด่นล่างลุงอีทงวดวันที่หนึ่งเมษายน ให้ชุดสองตัวล่าง หกสาม สามหก ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ